Nissan Sylphy หนึ่งจุดหก V ปี สองพันสิบสี่ ราคาแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์แท้นะคะ สามแสนหกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเอง ซีดานตัวกลางขับนุ่ม ภายในกว้าง เดี๋ยววันนี้นะคะเมย์จะพาทุกคนไปไล่ดูทุกจุดเลยค่ะ ทั้งภายนอกภายใน พวงมาลัย เครื่องเสียงไปจนถึงห้องเก็บสัมภาระเลยนะคะ ครบจบในคลิปเดียวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เมย์จะพามาดูรถซีดานยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะสำหรับ Nissan Sylphy หนึ่งจุดหก ปี สองพันสิบสี่ คันนี้เลยค่ะ รถขับนุ่มเรียบหรู สภาพดีในราคาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้นะคะ สามแสนหกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น แต่ดูจากสภาพแล้วบอกเลยว่ายังแน่นและใช้งานได้ดีมากเลยนะคะ มาดูกันที่ภายนอกก่อนเลยนะคะ ตัวถังยังดูหรูหราแม้ผ่านเวลาไปหลายปีนะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นแบบโครเมียมเส้นคู่ดีไซน์สวยหรูมากๆเลยนะคะ ให้ความรู้สึกแบบพรีเมียมเหมือนเหมือนรถยุโรปนิดๆเลยนะคะ ส่วนไฟหน้านะคะจะเป็นแบบฮาโลเจนโปรเจคเตอร์ค่ะ ส่องสว่างดีมากเลยนะคะ ในตอนกลางคืน เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ค่ะ กันชนหน้าและฝากระโปรงนะคะ ก็ยังสวยไม่ไม่มีชนหนักหรือไม่มีรอยชนหนักหรือบิดเบี้ยวเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นแบบพับไฟฟ้าค่ะ มีไฟเลี้ยวในตัวมาให้ครบๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ มือจับประตูนะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมค่ะ เข้ากับกระจังหน้ารถสุดๆเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของล้อดีกว่าค่ะ ล้อนะคะ จะเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ ล้อแม็กจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับเบรกสีแดงทำให้รถดูเท่และสปอร์ตขึ้นมากๆเลยนะคะสำหรับ Nissan Sylphy ปี สองพันสิบสี่ คันนี้ โดยรวมภายนอกนะคะ ถือว่าเรียบร้อยมากเลยค่ะสำหรับ รถ Nissan Sylphy คันนี้
พวงมาลัยเป็นแบบ power ไฟฟ้าค่ะ ให้ความรู้สึกเบาเวลาขับรถในเมืองสุดๆเลยนะคะ บนพวงมาลัยยังมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงสามารถปรับเพลงเพิ่มลดเสียง โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยเลยนะคะ ถือว่าอำนวยความสะดวกให้สุดๆเลยค่ะ
ส่วนเครื่องเสียงตรงกลางนะคะ จะเป็นแบบวิทยุ ซี ดี ค่ะ พร้อมช่อง เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี ให้ ให้มาด้วยนะคะ เสียงชัดใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ หน้าจอเป็นหน้าจอดิจิทัลแสดงผลนะคะ ลำโพงครบทุกตำแหน่งเลยค่ะ เสียงกระจายทั่วห้องโดยสารแน่นอน ส่วนแอร์นะคะ เย็นฉ่ำมากๆเลยนะคะ ปรับอุณหภูมิได้ละเอียดสุดๆเลยค่ะ สำหรับเจ้า Sylphy คันนี้นะคะ มาในส่วนของด้านหลังกันนะคะ เบาะหลังนั่งสบายมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับผู้ใหญ่หรือเด็ก มีที่เท้าแขน ตรงกลางนะคะ สามารถพับลงมาได้เลยนะคะ พื้นที่ขาเหลือเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่อึดอัดแน่นอน แม้คนตัวสูงนั่งนะคะ มีช่องแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ สบายมากๆเลยค่ะ สำหรับกว้างขวางมากๆเลยค่ะ สำหรับห้องผู้โดยสารของ Sylphy คันนี้นะคะ คันนี้นะคะมีกันสาดมาให้ด้วยนะคะ ครบทางด้านเลยนะคะ มีโลโก้ Sylphy มาให้ด้วย กระจกก็เป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ มีโลโก้นิสสันติดกระจกไว้ด้วยนะคะ เสาสัญญาณก็จะเป็นแบบครีบฉลามแล้วนะคะ มาดูด้านท้ายของตัวรถกันบ้างนะคะ ดีไซน์ท้ายของ Nissan Sylphy นะคะ ยังให้คงเรียบหรูดูลงตัวเส้นสายด้านหลังนะคะ ออกแบบให้โค้งมนมากๆเลยนะคะ ไม่เหลี่ยมจนเกินไปไฟท้ายนะคะ เป็นแบบโคมใสทรงเรียวยาวตัดขอบ โครเมียมเพิ่มความหรูหรานะคะ แสงไฟชัดเจนในตอนกลางวันและกลางคืนเลยค่ะ ส่องสว่างดีมากเลยนะคะ เวลาขับตามหรือเบรกในที่หรือเบรกในที่มืดค่ะ ตรงกลางนะคะก็จะมีแถบโครเมียมเชื่อมไฟท้ายทั้งสองเลยนะคะ ช่วยให้ท้ายรถดูพรีเมียมและกว้างขึ้นค่ะ โลโก้นิสสันตรงกลางนะคะ ก็ก็จะเห็นได้เด่นชัดมากๆเลยนะคะ ส่วนกันชนท้ายยังสวยไม่มีรอยแตกหรือรอยถลอกนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยช่วยเตือนเวลาถอยเข้าจอดลดโอกาสชนสิ่งกีดขวางด้านหลังที่เรามองไม่เห็นมากๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้าเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะคะ ขับนุ่ม ขับนุ่ม เรียบ เสียงเครื่องเดินเบามากค่ะ ไม่มีสะดุดเลยนะคะ การเร่งแซงทำได้ต่อเนื่องควบควบคุมพวงมาลัยอย่างง่ายดายมากค่ะ เหมาะกับการใช้งานในเมืองหรือเดินทางต่างจังหวัด ก็สะดวกไม่แพ้กันเลยนะคะ ห้องเครื่องของ Nissan Sylphy คันนี้นะคะ ยังดูสะอาดน้ำมันนะคะ ไม่มีรั่วไม่มีซึมน็อตทุกตัวยังอยู่ครบเลยนะคะ สีก็เป็นสีเดิมๆจากโรงงานค่ะ ไม่มีทำแน่นอนค่ะ เพื่อนๆสบายใจได้เลยนะคะ ใครที่ซื้อรถกับทางบริษัทเพชรยนต์ เราการันตีได้เลยค่ะว่ารถไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม หรือกลับสีหรือกอไม้แน่นอนค่ะ อันนี้เมย์รับประกันแน่นอนค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะกำลังมองหารถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันนะคะ Nissan Sylphy คันนี้นะคะ อาจจะตอบโจทย์ของทุกคนแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะ ราคาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เลขไมล์ สามแสนหกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะ สนใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามหรือหรือโทรมาหาเมย์เพื่อนัดจะดูรถคันจริงได้เลยนะคะ ทางบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ มีรับประกันตัวรถ ให้ สามสิบ วันค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องรถนะคะ สามารถนำเอารถเข้ามาตรวจเช็คได้ที่บริษัทของเราฟรีโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรอะไรเลยนะคะ และยังมีรถสไลด์ฟรีให้ หนึ่ง ปีเต็มๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนเพื่อนรถเสียอยู่ที่ไหนก็ตามในประเทศไทย เรามีรถสไลด์รับถึงที่เลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ มีทั้งหมด สาม สาขานะคะ สาขาแรกเสรีไทย หกสิบแปด สาขาที่สองนะคะ เป็นบริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า และสาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ มีรถให้เพื่อนๆเลือกเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะ รถครอบครัว หรือเป็นรถตู้เราก็มีนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจสามารถติดต่อเมย์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจเพื่อนๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องของติดตามช่องของเมย์ไว้ด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าเรามาดูกันค่ะว่าเมย์จะพาเพื่อนๆไปดูรถคันไหนอีกนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ